เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหรติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนตัตตะโคภควาภิกขุนามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตตังจักขุงภิกขเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะขินาโทสะขินาโมหะขินาอาทิตตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยานอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะขินาโทสะขินาโมหะขินาอาทิตตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิคานังอาทิตตังขันธาอาทิตตาคานวิญญาณังอาทิตตังคานสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังคานสัมผัสสปัจจยานอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะขินาโทสะขินาโมหะขินาอาทิตตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมานัสเส หิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิชิวหาอาทิตตารสาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวานาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะขินาโทสะขินาโมหะขินาอาทิตตังชาติยาจรามรเนนะโสเกหิปริเทเวนิทุเคหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิกายโยอาทิตโตโพธาพานอาทิตตานกายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวานาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะนาทิตตังอาทิตตังราคะขินาโทสะขินาโมหะขินาอาทิตตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิมโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปาจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวานาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะนาทิตตังอาทิตตังราคะขินาโทสะขินาโมหะขินาอาทิตตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวานอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเส ปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติโสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวานาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติคานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานวิญญาเนปินิพพินทติคานสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังคานสัมผัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวานาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายาปินิพพินทติระเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวานาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติกายาสมิงปินิพพินทติโพธาเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวานาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมนัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวานาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพระมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาติติอิธรรมโวจะภควาอาตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนเวยากรณัสมิงพัญญมาเน ตัสสะภิกขุสหัสสัสสะอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุจจิงสูติ